คลังเคาะแล้ว8โมงเช้า1สิงหาคมนี้เริ่มลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท มั่นใจระบบไม่ล่มแน่นอน ส่วนกลุ่ม ไม่มีสมาร์ทโฟนเปิดรายละเอียดวันที่16กันยานี้ วันที่30กรกฎาคม67นายเผ่าภูมิรมช.การคลังเผยว่าการประชุม อนุกรรมการโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ในวันนี้ได้หารือและติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับระบบ เพื่อรองรับการลงทะเบียนและยืนยันตัวตนในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งจะเริ่มลงทะเบียนในวันที่1สิงหาคม ปี67เวลา 08.00 น.จากเดิมที่เคยกำหนดลงทะเบียนในเวลา 00.00 น.ของวันที่1สิงหาคม นายเผ่าภูมิยืนยันว่า ระบบจะสามารถรองรับประชาชนที่เข้ามาลงทะเบียนและยืนยันตัวตนได้อย่างไม่มีปัญหาไม่ล้มแน่นอนที่ผ่านมาได้มีการซักซ้อมระบบเป็นอย่างดีแล้ว นอกจากนั้น ในที่ประชุมยังได้หารือแนวทางการลงทะเบียนของประชาชนกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ซึ่งจะประกาศรายละเอียดทั้งหมดในวันที่16กันยายนนี้โดยระบุว่าขั้นตอนดำเนินการง่ายๆไม่ยุ่งยาก โดยเบื้องต้นจะมีหน่วยงานที่เข้ามาช่วยเหลือ ในการลงทะเบียนสำหรับประชาชนกลุ่มดังกล่าว คือสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ และกระทรวงมหาดไทยโดยหลักการนั้น ทางการลงทะเบียนและการใช้จ่ายดำเนินการผ่านบัตรประชาชน ซึ่งยอมรับว่าอาจจะมีข้อจำกัดไม่สะดวก เหมือนสมาร์ทโฟน นายเผ่าภูมิกล่าวว่าในที่ประชุมยังได้หารือเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับการลงทะเบียนร้านค้า ที่จะเข้ามาร่วมโครงการ ซึ่งยังคงกฎเกณฑ์ต่างๆเช่นที่เคยให้ข้อมูลส่วนรายละเอียดทั้งหมดต้องรอกระทรวงพาณิชย์ชี้แจงอีกครั้ง รวมทั้ง หารือเรื่องเชื่อมโยงระบบ ในลักษณะ Open Loop ระหว่างสำนักพัฒนา รัฐบาลดิจิตอล องค์กรมหาชนสพร.หรือ DGA และสถาบันการเงิน และวอลเล็ตต่างๆซึ่งจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับเทคนิคที่จะต้องประสานกันต่อไปครับ